ข้ากลายเป็นพระเจ้าด้วยพรสวรรค์ระดับ sss บทที่ สิบห้า จักรพรรดิโครงกระดูก กอบลินระดับเพชรที่อยู่ตรงหน้าเขาทำให้การเต้นของหัวใจเย่เทียนดังก้องเป็นจังหวะที่ตื่นเต้น คุณสมบัติพื้นฐานดังกล่าวให้ความรู้สึกราวกับว่าพวกเขากำลังปัดจุดสูงสุดของเลเวล ยี่สิบ แต่ละร่างเต็มไปด้วยศักยภาพอันยิ่งใหญ่ ด้วยเหตุนี้เย่เทียนจึงตระหนักอีกครั้งว่าด้วยการเติบโตของนักรบกอบบอลินซีซ่าพรสวรรค์และความแข็งแกร่งด้านปรมาจารย์ดาบซีซ่าก็จะถูกปลดล็อกต่อไป แต่การเกินกว่าเกณฑ์คุณลักษณะดังกล่าวถือเป็นความท้าทายอย่างมาก ในหลายๆตำนานมีเพียงพวกที่มีรูปร่างเหมือนเทพนิยาย เช่นเทวดาที่มีปีกสีขาวบริสุทธิ์หรือมังกรศักดิ์สิทธิ์ที่เปล่งประกายเท่านั้นที่สามารถฝ่าฝืนขีดจำกัดนี้ได้ ลึกๆภายในของเย่เทียนพรสวรรค์ระดับ sss ที่ถูกระงับซึ่งมีชื่อว่าการปลดปล่อยข้อจำกัดอาจมีอำนาจที่จะช่วยให้เขาก้าวต่อไปได้ สายตาของเขาแน่วแน่และเข้มข้นจับจ้องไปที่ปรมาจารย์ดาบซีซ่าและเสียงของเขาก็เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและอำนาจตั้งแต่วินาทีนี้ชีวิตและความตายของมันจะถูกผูกมัดกับความประสงค์ของฉัน เมื่อเผชิญกับการปรากฏตัวที่ทรงพลังเช่นนี้ปรมาจารย์ดาบซีซ่าดูเหมือนจะสัมผัสได้ถึงความผูกพันที่เล็ดลอดออกมาจากส่วนลึกภายในกระดูกของเย่เทียน ต่อหน้าเย่เทียนเขารู้สึกเหมือนผงธุลีล่องลอยอยู่ในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไร้พลังโดยสิ้นเชิง ใบหน้าสีแดงเข้มของปรมาจารย์ดาบซีซ่าเปลี่ยนอารมณ์อย่างรวดเร็วหลายครั้งก่อนที่เขาจะพยักหน้าช้าๆคุกเข่าข้างหนึ่งดวงตาของเขาเป็นประกายด้วยความเคารพและความอ่อนน้อมถ่อมตน ประสงค์ของพระองค์ท่านเจ้าข้าเมื่อได้ยินคำพูดนี้เย่เทียนก็มีความยินดีเพิ่มขึ้นและเขาก็หัวเราะออกมาอย่างร่าเริงรู้สึกราวกับว่าโลกทั้งโลกอยู่ใกล้เพียงปลายนิ้วของเขา เขาควบคุมเสียงหัวเราะของเขาอย่างละเอียดและขั้นต่อไปก็ถึงเวลาอัญเชิญโครงกระดูกแล้ว ฉากนี้แตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับการอัญเชิญก๊อบบอลินครั้งก่อน ขณะที่วงเวทอัญเชิญสำหรับโครงกระดูกปรากฏขึ้นบนพื้นดูเหมือนว่าเวลาหยุดนิ่งในบริเวณรอบข้าง อุณหภูมิลดลงอย่างรวดเร็วดึงดูดสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังที่หนาวเย็นมาสู่โลกนี้ ลมหมุนอันหนาวเย็นเยือกเย็นจนดูเหมือนซึมเข้าไปในกระดูกดูเหมือนหมุนวนขึ้นมาจากส่วนลึกของโลกเคลื่อนตัวหนึ่งไปยังอีกมิติหนึ่ง สิ่งที่สำคัญที่สุดของงบริดวอนรอบวงเวทนั้นเริ่มก่อตัวเป็นดอกไม้น้ำแข็งผลึกอย่างน่าตกใจ ไม่มีละอองน้ำออกมาอีกต่อไปกลับกลายเป็นผลึกน้ำแข็งคล้ายเพชรที่เต้นอยู่ในอากาศ ความหนาวเย็นโดยกำเนิดนี้ทำให้ลางสังหรณ์ของเย่เทียนรุนแรงขึ้น เขาอดไม่ได้ที่จะคาดเดาว่าสิ่งที่เขากำลังจะเผชิญจะต้องเกินความคาดหมายของเขาอย่างแน่นอน ในขณะนี้การเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆจาวงเวทเป็นร่างที่ชวนให้นึกถึงยมทูตที่โผล่ออกมาจากขุมนรก ในขณะที่วงเวทจางหายไปสิ่งที่เปิดเผยต่อหน้าเย่เทียนก็คือผู้ปกครองโครงกระดูกที่สวมชุดเกราะสีดำสนิท บนหัวมีมงกุฎทองคำส่องประกายราวกับดวงดาวระหว่างช่องว่างของชุดเกราะส่องแสงไฟวิญญาณสีฟ้าอันเงียบสงบชวนให้นึกถึงกลุ่มดาวในท้องฟ้ายามค่ำคืน มงกุฎซึ่งปรากฏราวกับเป็นมงกุฎของเทพเจ้านั้นเต็มไปด้วยศักดิ์ศรีและอำนาจ ด้านหลังมีเสื้อคลุมที่ถักทอจากไฟวิญญาณที่เร้าใจปลิวไปตามสายลมดูเหมือนวิญญาณนับล้านกระซิบอยู่ข้างในร้องเพลงสรรเสริญผู้ปกครอง ในมือของมันคือดาบสั้นดาบของพวกมันสั่นไหวด้วยอักษรรูนเวทมนต์ลึกลับ ดูเหมือนพวกมันจะเก็บงำความแข็งแกร่งนับพันปีไว้โดยแต่ละรูนบรรยายเรื่องราวโบราณซึ่งเป็นพยานถึงพลังที่ไม่มีใครเทียบได้ เย่เทียนยังคงจ้องมองจักรพรรดิโครงกระดูกองค์นี้อย่างไม่สะทกสะท้าน ด้วยการสะบัดนิ้วเบาๆเขาก็เปิดแผงคุณลักษณะของมันขึ้นมาเพื่อรอข้อมูลมากมายที่มันเก็บไว้ ระบบ ติง มอนสเตอร์ ราชาโครงกระดูกเกรเซล เผ่าพันธุ์ เจ็ดพูด อันดับเพชร เลเวล ยี่สิบ ความแข็งแกร่งพื้นฐาน สี่ร้อย โจมตีพื้นฐาน สี่ร้อย ความว่องไวพื้นฐาน สี่ร้อย ปัญญาพื้นฐาน สี่ร้อย มานา สามสิบ ความสามารถพิเศษ ราชา undead ร่างกายวิญญาณ ราชา undead ระดับ เอส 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 ศัตรูใดๆก็ตามที่คุณปราบได้จะลุกขึ้นมาในฐานะภูตผีที่แข็งแกร่งกว่าเพื่อต่อสู้เคียงข้างคุณ เมื่อคุณเสียชีวิตคุณสามารถเลือกเจ็ดภูตตัวใดตัวหนึ่งเหล่านี้เพื่อกลับชาติมาเกิดได้ ร่างกายวิญญาณ ระดับ S ยิ่งไฟวิญญาณของคุณเปล่งประกายมากเท่าไหร่ การโจมตีของคุณก็จะรุนแรงมากขึ้นเท่านั้น เมื่อไฟวิญญาณของคุณหรี่ลงการป้องกันของคุณก็จะทวีความรุนแรงมากขึ้น ทักษะการโจมตีที่กลืนกินวิญญาณ ผู้พิทักษ์เจ็ดภูต โซ่ตรวนวิญญาณ บังคับใช้การปฏิบัติตาม ใบมีดสับกระดูก ระดับ เอส เอส เอฟเฟกต์หนึ่ง เมื่อวิญญาณพันธมิตรตายฟื้นฟูพลังวิญญาณส่วนหนึ่ง เอฟเฟกต์ที่สอง สร้างความเสียหายเพิ่มเติม ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับ entity ที่ไม่ใช่เจ็ดภูต บทนำ ดาบคู่คู่หนึ่งที่เต็มไปด้วยพลังแห่งความมุ่งร้าย สามารถถ่ายทอดความเกลียดชังและจิตวิญญาณของโลกเพื่อช่วยเหลือเจ้านายของพวกเขา ชุดเกราะแห่งความตาย ระดับ เอส เอส เอฟเฟกต์หนึ่ง ได้รับการลดความเสียหายเพิ่มเติม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์สอง ต้านทานการโจมตีจาก entity ระดับทองที่มีเลเวลเดียวกันและต่ำกว่า สำหรับ entity ที่อยู่เหนือระดับทอง การลดความเสียหายจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับอันดับ มงกุฎแห่งความเกลียดชัง ระดับ S เอฟเฟกต์หนึ่ง เมื่อใช้โซ่ตรวนวิญญาณความแข็งแกร่งของโซ่จะเพิ่มขึ้น สิบ เท่า เอฟเฟกต์สอง เมื่อใช้บังคับระยะเวลาการควบคุมจะขยายออกไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มงกุฎที่ครั้งหนึ่งเกรเซลประดับประดาในสมัยที่เขายังมีชีวิตอยู่ อยู่เคียงข้างเขามานานนับไม่ถ้วน ดูดซับความเกลียดชังและความขุ่นเคืองอันไม่มีที่สิ้นสุด ราชาโครงกระดูกจากอาณาจักรของผู้ตาย สิ่งมีชีวิตที่ครอบครองเหนือมิติเจ็ดภูตมาหลายสิบล้านปี อุปกรณ์ ใบมีดสับกระดูก ระดับ เอส เอส ชุดเกราะแห่งความตาย ระดับ เอส เอส มงกุฎแห่งความเกลียดชัง ระดับ S ที่ใจกลางจัตุรัสเย่เทียนก้าวย่างอย่างแน่วแน่มุ่งหน้าเข้าไปหาราชาโครงกระดูกเกรเซล แต่ละย่างก้าวดูเหมือนจะอบอวลไปด้วยออร่าของผู้บังคับบัญชา เกรเซลฟังฉันนะ นับจากนี้ไปฉันคือเจ้านายของแกคุกเข่าและสาบานว่าจะจงรักภักดีต่อฉัน เมื่อยืนอยู่ต่อหน้าเย่เทียนราชาโครงกระดูกก็ปรากฏตัวขึ้นด้วยพลังอันล้ำลึก เหนือกว่าความกล้าหาญของราชากอบบอลินอย่างไม่ต้องสงสัย อย่างไรก็ตามแม้จะต่อต้านพลังแห่งการอัญเชิญขั้นสูงสุด เขาก็ดูเหมือนไม่มีนัยสำคัญเลย ไฟวิญญาณสีน้ำเงินที่วูบวาบในตัวเขาชั่วครู่ก็ลุกเป็นไฟสีแดงโกรธ ราวกับแสดงความไม่พอใจและต่อต้านเย่เทียน แต่นั่นก็กินเวลาเพียงชั่วครู่เท่านั้น เมื่อตระหนักถึงตำแหน่งที่เพิ่งค้นพบของมันและผูกพันตามคำสั่งเรียกของเยเทียน แม้แต่มันซึ่งเป็นราชาอันเดดก็ไม่สามารถต้านทานได้ มันไม่มีอำนาจที่จะต่อต้านได้เพราะทุกสิ่งถูกกำหนดไว้แล้ว ในไม่ช้าไฟวิญญาณภายในราชาโครงกระดูกก็สงบลงเปลี่ยนจากสีแดงที่โกรธเกรี้ยวกลับไปเป็นสีน้ำเงินที่สงบ ตามที่ท่านสั่งข้าแต่องค์จักรพรรดิเสียงของมันทุ้มลึกแต่ภายในนั้นมีข้อความแสดงความยอมจำนน เย่เทียนมองดูการยอมรับและปรับตัวอย่างรวดเร็วของราชาโครงกระดูกด้วยความพึงพอใจอย่างเห็นได้ชัด โดยพยักหน้าเล็กน้อย คุณทำได้ดีมากเกรเซลการตระหนักถึงความเป็นจริงอย่างรวดเร็วบ่งบอกถึงภูมิปัญญาของคุณ ฉันคาดหวังในตัวคุณไว้มาก ในตอนแรกเย่เทียนคาดหวังไว้ว่าราชาโครงกระดูกที่มีชื่อเสียงเช่นนี้จะเก็บงำความขุ่นเคืองไว้เมื่อถูกอัญเชิญและสั่งการในลักษณะนี้ แต่เย่เทียนก็ต้องประหลาดใจมากที่พบว่าเกรเซลปรับตัวเข้ากับบทบาทใหม่ของมันในทันที เมื่อมีสิ่งมีชีวิตที่น่าเกรงขามทั้งสองอยู่เคียงข้างเขา เย่เทียนรู้สึกว่าการเดินทางในอนาคตของเขาจะราบรื่นยิ่งขึ้นมาก ดูเหมือนเขาจะรวบรวมทีมที่อยู่ยงคงกระพัน ด้วยความรู้สึกอิ่มเอิบใจกับชัยชนะครั้งนี้เย่เทียนได้ฟื้นฟูจิตวิญญาณของเขาอีกครั้ง และออกผจญภัยไปยังดินแดนอันกว้างใหญ่ที่อยู่นอกเมือง ในขณะที่บอสแห่งเมืองชางไห่พ่ายแพ้อย่างง่ายดายโดยเขา เย่เทียนก็เข้าใจว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเล็กๆบนเส้นทางการฝึกฝนของเขา ด้วยสายตาที่แน่วแน่เขาตั้งเป้าไปที่ดันเจี้ยนถ้ำใต้ดินในตำนานเพื่อความท้าทายที่สูงขึ้น ว่ากันว่าประสบการณ์อันยิ่งใหญ่ถูกเก็บไว้ในส่วนลึกของมัน หากใครสามารถสำรวจและพิชิตมันได้อย่างถี่ถ้วน ไม่เพียงแต่จะได้รับ อี เอ็กซ์ พี ที่เพิ่มขึ้นอย่างมากเท่านั้น แต่พวกเขายังอาจค้นพบสมบัติลึกลับมากยิ่งขึ้นอีกด้วย บทที่ สิบหก การแลกเปลี่ยน ในขณะเดียวกันในทวีปที่ห่างไกลจากเมืองชางไห่แนวชายฝั่งของอเมริกา เปล่งประกายภายใต้สัมผัสอันนุ่มนวลของแสงจันทร์ สะท้อนสีเงินแวววาวบนพื้นผิวทะเล ทหารในชุดพรางตัวซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางโขดหิน นอนเงียบราวกับเงาชื่อของเขาคือทอมสัน ตัวตนของทอมสันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับเย่เทียน เขาเป็นเพียงทหารธรรมดาธรรมดาของอเมริกา การปรากฏตัวของโลกใหม่ได้เปลี่ยนแปลงชะตากรรมของผู้คนมากมาย แม้ว่าทอมสันจะมีความสามารถเพียงขั้นพื้นฐาน แต่โชคชะตาก็ดูเหมือนจะทำให้เขายิ้มแย้มแจ่มใสในขณะที่เขาปลดล็อกหีบเพชรในตำนานโดยไม่คาดคิด แทนที่จะเป็นทองเงินหรืออาวุธหายากสิ่งที่เขาพบข้างในกลับกลายเป็นหนังสือทักษะที่เรียบง่ายและทรุดโทรม อย่างไรก็ตามการมีอยู่ของหนังสือเล่มนี้สามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชะตากรรมของเขาได้เป็นอย่างดี ทักษะการพิพากษาเรือนจำน้ำแข็ง อันดับไม่ซ้ำกัน คำอธิบาย เรียกหมอกน้ำแข็งที่ไร้ขอบเขตของน้ำแข็งใต้น้ำแข็ง เปลี่ยนโลกโดยรอบให้กลายเป็นนรกน้ำแข็ง ชะตากรรมของทอมสันไม่เคยเกี่ยวพันกับเส้นทางของจอมเวท เขาขาดสายเลือดของจอมเวทและไม่เคยผ่านการเปลี่ยนแปลงชนชั้นเพื่อที่จะเป็นหนึ่งเดียว ในตอนแรกเขาได้พิจารณาที่จะเก็บหนังสือทักษะไว้เป็นไพ่ตายสำหรับการปรับระดับหรือการแลกเปลี่ยนในอนาคต ดังนั้นนอกจากแฟนสาวที่สนิทที่สุดของเขาแล้ว ยังไม่มีใครรู้ถึงการมีอยู่ของมันอีก อย่างไรก็ตามเหตุการณ์เลวร้ายต่างๆที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ทำให้เขาตกอยู่ในภาวะคับแค้นใจอย่างยิ่งความจริงที่เย็นชาและยากลำบากกำลังเผชิญหน้าเขา ความรักในชีวิตของเขาได้ทรยศต่อเขาแล้ว แฟนสาวเขาได้เปิดเผยความลับของเขาเพื่อผลประโยชน์ที่ไม่อาจบรรยายได้ สายตาของหลายๆคนถูกติดตามและตามล่าเผยให้เห็นความปรารถนาอันแปลกประหลาด นั่นคือการครอบครองหนังสือทักษะเล่มนั้น ทอมสันกัดริมฝีปากแรงความโกรธแอวบวาบในดวงตาของเขาหัวใจของเขาเต็มไปด้วยความเสียใจอันยิ่งใหญ่ ผู้หญิงใจร้ายคนนั้น ความโกรธและความกลัวปั่นป่วนอยู่ภายในตัวเขา ทันใดนั้นเขาก็นึกถึงอุปกรณ์ระดับ เอส เอส ที่เป็นที่ต้องการอย่างมากซึ่งระบุไว้ในแพลตฟอร์มการซื้อขาย แต่เขารู้ดีว่าเมื่อเปรียบเทียบกับหนังสือทักษะที่เขาถือ อุปกรณ์นั้นดูค่าของมันกลับน้อยกว่า หายใจเข้าลึกๆเพื่อตั้งสติเขาตระหนักว่าทางเลือกเดียวของเขาคือการหาพันธมิตรที่แข็งแกร่ง เขาส่งรูปหนังสือทักษะไปให้เย่เทียนโดยไม่ลังเล ในขณะเดียวกันขณะที่เย่เทียนกำลังเริ่มต้นการผจญภัยของตัวเอง เสียงเตือนที่เป็นเอกลักษณ์จากระบบของเขาก็ดึงดูดความสนใจของเขา ติ๊ง ตรวจพบภาพหน้าจอหนังสือทักษะเฉพาะ ตอบกลับ เมื่อใกล้จะออกจากเมืองเย่เทียนรู้สึกราวกับว่าฤดูใบไม้ผลิมาถึงเร็วสำหรับเขา หนังสือทักษะอันดับที่ไม่ซ้ำใคร ใครคือคนโง่ผู้ใจดีคนนี้ ทันทีที่เขาเปิดแชทส่วนตัว คุณลักษณะขององค์การพิพากษาเรือนจำน้ำแข็งตอนนี้ปรากฏต่อหน้าต่อตาเย่เทียน เมื่อไอคอนของหนังสือทักษะเรือนจำน้ำแข็งปรากฏขึ้นม่านตาของเย่เทียนก็แคบลงทันที เผยให้เห็นความประหลาดใจอย่างสุดซึ้ง เป็นไปได้ยังไง มันเป็นหนังสือทักษะระดับตำนานจากนิทาน เขาอดไม่ได้ที่จะประหลาดใจภายในเขาจำได้อย่างชัดเจนจากชาติที่แล้ว จอมเวทจากอเมริกาที่ครอบครองหนังสือเล่มนี้ พลังที่น่าเกรงขามของมันคือเมื่อทักษะเรือนจำน้ำแข็งถูกเปิดใช้งานพื้นที่อันกว้างใหญ่ที่ทอดยาวหลายพันไมล์จะถูกปกคลุมไปด้วยน้ำค้างแข็งและหิมะ พลังงานอันเยือกเย็นนี้ในระหว่างสงครามระหว่างอาณาจักรนับไม่ถ้วนได้สร้างความหวาดกลัวให้กับจิตใจของประเทศคู่แข่ง ทำให้พวกเขาสูญเสียครั้งใหญ่ ใครจะคิดว่าหนังสือทักษะระดับตำนานเล่มนี้จะปรากฏต่อหน้าฉันตอนนี้ ฉันไม่ควรพลาดโอกาสนี้ เย่เทียนตั้งปณิธานในใจ เขาคลิกที่ชื่อของทอมสันอย่างรวดเร็วเพื่อเริ่มการสนทนาส่วนตัว คุณตั้งใจที่จะแลกเปลี่ยนหนังสือทักษะนั้นกับฉันไหม ดูเหมือนนะว่าทอมสันจะผงะไปกับการสนทนาส่วนตัวอย่างกระทันหัน แต่ก็รีบสงบสติอารมณ์เพื่อตอบว่า ใช่ฉันมีหนังสือทักษะเล่มนั้นแต่ช่วยมอบอุปกรณ์ระดับ เอส เอส นั้นให้ฉันก่อนได้ไหม เย่เทียนอดไม่ได้ที่จะหัวเราะเมื่ออ่านข้อความ เขาตระหนักว่าทอมสันอาจไม่คุ้นเคยกับระบบการแลกเปลี่ยนของเกม เพื่อให้การทำธุรกรรมเป็นไปอย่างราบรื่น เย่เทียนจึงอธิบายอย่างรวดเร็วว่า การซื้อขายเป็นเรื่องง่ายเราเพียงแค่วางสินค้าของเราลงในหน้าต่างการซื้อขาย และหลังจากที่ทั้งสองฝ่ายยืนยัน การแลกเปลี่ยนจะเสร็จสิ้นโดยอัตโนมัติ เมื่อเข้าใจกระบวนการนี้ทอมสันจึงตอบด้วยความเขินอายเล็กน้อยว่า ฉันขอโทษฉันเป็นมือใหม่และไม่รอบรู้ในเรื่องเหล่านี้ ท่ามกลางการสนทนาทั้งคู่ได้เปิดระบบการซื้อขายแล้ว เย่เทียนวางอุปกรณ์ระดับ เอส เอส ลงในกล่องแลกเปลี่ยนเมื่อเห็นสิ่งนี้ทอมสันก็วางหนังสือทักษะไว้ข้างในโดยไม่ลังเล หลังจากที่ทั้งสองฝ่ายตรวจสอบรายการเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีความคลาดเคลื่อน พวกเขาก็กดปุ่มยืนยันพร้อมกัน ทันทีเย่เทียนได้ยินเสียงที่แตกต่างจากระบบ ซึ่งบ่งบอกถึงการซื้อขายที่ประสบความสำเร็จ ขอแสดงความยินดีคุณได้รับหนังสือทักษะพิเศษเรือนจำน้ำแข็ง เย่เทียนพยายามระงับอารมณ์ที่บวมพอง หายใจเข้าลึกๆและแสดงความขอบคุณและอำลาทอมสัน ฉันหวังว่าจะได้ร่วมงานกับคุณอีกครั้ง เย่เทียนกล่าวด้วยรอยยิ้มที่จริงใจ ทอมสันกลับทำท่าว่าแน่นอนฉันหวังว่าเราจะสามารถร่วมมือกันได้อีกครั้งในอนาคต ระบบการซื้อขายถูกปิดหลังจากการสนทนาสั้นๆของพวกเขา มือของเย่เทียนสั่นเล็กน้อยความคาดหวังและความตื่นเต้นที่เห็นได้ชัดจนเขาไม่อาจปกปิดได้เขาค่อยๆดึงหนังสือทักษะที่ไม่มีใครเทียบออกช้าๆและหลังจากหายใจเข้าลึกๆสัมผัสมันด้วยพลังจิตของเขา หนังสือทักษะตอบสนองโดยเปลี่ยนเป็นลำแสงสีขาวอันเจิดจ้าที่พุ่งเข้าสู่ห้วงจิตสำนึกของเย่เทียนอย่างรวดเร็ว ความรู้หลั่งไหลเข้ามาอย่างล้นหลามราวกับอยู่ในห้องสมุดขนาดใหญ่ที่มีหนังสือมากมายไม่รู้จบ ความรู้ใหม่อันกว้างใหญ่นี้ทำให้ทักษะทั้งหมดที่เย่เทียนเคยเชี่ยวชาญมาแคบลงและเหนือกว่าทักษะเหล่านั้นถึงสิบเท่าด้วยซ้ำหลังจากดื่มด่ำไประยะหนึ่งเย่เทียนก็ค่อยๆซึมซับแก่นแท้ของทักษะการพิพากษาเรือนจำน้ำแข็งเข้าสู่แกนกลางของเขา เขาต้องประหลาดใจเล็กน้อยเขาพบว่าระยะเวลาคูลดาวน์สำหรับทักษะนี้ยาวนานถึงสิบวัน แม้ว่าเอฟเฟกต์พิเศษจากหลอดแห่งธาตุของเขาจะลด cooldown ลงแต่ก็ยังต้องใช้เวลาเต็มวัน ไม่น่าแปลกใจเลยที่จอมเวทจากชาติที่แล้วของฉันใช้มันเพียงไม่กี่ครั้งเขาครุ่นคิดในใจ เย่เทียนคาดเดาว่าเมื่อระดับทักษะเพิ่มขึ้น cooldown ที่ยาวนานนี้อาจลดลง นอกจากนี้จากความทรงจำของเขาจอมเวทในชีวิตที่ผ่านมาได้อัปเกรดเรือนจำน้ำแข็งเป็นเลเวลสี่เท่านั้นและไม่เคยถึงจุดสุดยอดของเลเวลห้าเลย การพิพากษาเรือนจำน้ำแข็งจะมีพลังที่น่าเกรงขามชนิดใดเมื่อถึงขีดจำกัดอย่างแท้จริงทั้งหมดยังคงเป็นปริศนา ตอนนี้เย่เทียนแทบจะอดใจไม่ไหวที่จะทดสอบพลังขององค์การพิพากษาเรือนจำน้ำแข็งและดันเจี้ยนถ้ำใต้ดินก็เป็นสถานที่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับการทำเช่นนั้น ขณะที่เย่เทียนกำลังมีความสุขกับทักษะใหม่ของเขาร่างของเพรียวผู้หญิงที่สวมชุดลุยทางออฟโรดเดินเข้ามาอย่างมั่นคง ใบหน้าของเธอราวกับน้ำพุที่โผล่ออกมาจากหินสว่างไสวและลึกซึ้งดึงดูดใจให้ใคร่ครวญมองอีกครั้งเพื่อเก็บทุกรายละเอียดและทุกความลับที่จารึกไว้บนใบหน้าของเธอ ความงามของเธอชวนให้นึกถึงความภาคภูมิใจที่อดทนต่อพายุและฤดูหนาวอันโหดร้ายเป็นที่น่าจดจำเย่เทียนขมวดคิ้วเล็กน้อยโดยสัญชาตญาณสัมผัสได้ว่าผู้หญิงที่ไม่คาดฝันคนนี้ไม่ธรรมดา ดูเหมือนจะมีความลับที่ซ่อนอยู่ในรัศมีของเธอ ผู้หญิงคนนี้ต้องการอะไรกันแน่เย่เทียนครุ่นคิดในใจ แต่เขารู้ดีว่าโล่หินของเขานั้นสุขุมรอบคอบและพร้อมอยู่เคียงข้างเขาและพร้อมที่จะปัดเป่าอันตรายภายนอกใดๆดังนั้นเขาจึงไม่รู้สึกอึดอัดใจ ผู้หญิงคนนั้นยื่นมือที่ออกมาอย่างสง่างามเล็บของเธอทาสีชมพูอ่อนๆซึ่งเพิ่มความสง่างามของเธอเท่านั้น สวัสดีคุณอันเตอร์เย่เทียนเสียงของเธอที่ก้องกังวานราวกับโน้ตของพิณทั้งคมชัดและไพเราะไร้กาลเวลาราวกับบ่อน้ำโบราณยินดีที่ได้พบคุณฉันชื่อเหมยหลินจากสำนักสวรรค์